สวัสดีครับผม zalvo นะครับผมและคลิปนี้ครับเราจะมารีวิวก่อนเล่น TFT Set สิบห้า นะครับ ผมรู้ผมรู้เรายังไม่ได้รีวิว Set สิบสี่ กันเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่ Set สิบห้า เข้ามาเต็มพอดีแล้วเรามีคอนเทนต์ Set สิบห้า เยอะมากๆเลยนะครับ รีวิว TFT Set สิบสี่ จะตามมาแน่นอน แต่ว่าหลังจากเราเตรียมแบบจัดการพวกการเปิดตัวของ TFT Set สิบห้า แล้วก็มีการช่วงทดลองเล่นในช่วงนี้ก่อนนะครับผม โดยนะครับผมได้ถูกเชิญให้ทีมงานนะครับไปให้ทดลองเล่น TFT Set สิบห้า นะครับมาก่อนที่เขาจะเปิดเป็น Public พี พี อี อีกนะฮะ แต่หมายความว่าผมเล่นมาแอบจะเยอะมากๆแล้ว แต่ว่าแบบ meta มันเปลี่ยนตลอดก็เลยอาจจะไม่ชินตัวละครบ้าง เล่นแบบหมูหมูกากาไก่ๆบ้าง แต่นะครับในคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าโดยรวมแล้วผมชอบ TFT เซตนี้ไหมนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีความเห็นด้วย หรือว่าเห็นต่าง หรือว่าคุณมีความไอเดียมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไง มาบอกผมด้านล่างที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ในคลิปนี้นะครับจะไม่ได้มีอะไรมากจะเป็น gameplay แล้วคุณก็จะฟังผมเมาส์ไปนะฮะ โดยนะครับเราจะมารีวิว TFT ทุกเซตนะครับหลังจากที่ผมได้ไปทดลองเล่นในของ Influencer ในช่วง พี พี อี นะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากลงคลิปไปแล้วนะครับอีกประมาณแค่ไม่กี่อาทิตย์นะครับวันที่ สามสิบ กรกฎาคมจะเปิดให้เล่นในเซิร์ฟหลักแล้วนะครับแล้วก็ TFT สิบสี่ Cyber City ก็จะหายไปนะครับของ Golden Spatula จะเป็นวันที่ แปด สิงหาคมนะครับผม โดยนะครับเราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละระบบผมมีชอบไม่ชอบอะไรบ้างนะฮะระบบประจำเซตนี้ครับคือในเรื่องของผลไม้นะครับหรือว่า power up ซึ่งในเว็บแรกอะถ้าแบบคุณดูวันพีซมาก่อนคุณน่าจะแบบเป๊ะแบบโอ้ my god นี่มันเอามาจากวันพีซชัดซึ่งผมไม่ได้ดูวันพีซเลย แล้วก็ผมอยากจะเริ่มดูมากๆ แต่ว่าตอนนี้มันกี่พันตอนนะครับ คือแบบผมต้องการเริ่มที่ตอนที่หนึ่งแล้วผมต้องการไล่ดูให้หมดเลย แล้วมันจะมีตอนฟิลเลอร์ แล้วมันจะแบบไม่รู้ว่าตอนไหนมันต้องดูไหม หรือว่าแบบไม่จำเป็นต้องดูก็ได้ หรือว่าตอนไหนมันสำคัญ แล้วแบบภาพมันจะเป็นสมัยแรก ๆ เห็นคนบอกว่ามันจะมี One Piece Remaster กลับมาสู่ TFT นะครับผม ก็คือระบบเกมจะเป็นเกี่ยวกับผลไม้นะครับ ที่มันคือระบบคล้ายๆกับ Hero Augment ผสมกับ Anomaly ผสมกับ Charm แบบรวมกันเลยครับ ของ TFT Set ที่ผ่านมา คุณแค่ป้อนผลไม้นะครับให้กับตัวละครอะไรก็ได้ และจะมีความสามารถ Power Up สาม อย่างไหมคุณเลือกใช่ไหมฮะ โดยนะครับคุณสามารถเลือกได้มากมาย และคุณสามารถให้ผลไม้สีแดง บางคนเรียกผลไม้ปีศาจบางคนเรียกผลไม้แดง ให้กับตัวละครที่มีกินแบบผลไม้เขียวที่มี power ไปแล้ว แล้วคุณจะสามารถถอด buff ต่างๆของ power up นั้นออกมา โดยนะครับมันก็จะกลายเป็นผลไม้ power up ที่คุณสามารถเปลี่ยนให้กับตัวละครอื่น หรือแม้กระทั่งป้อนให้ตัวละครเดิม ซึ่งความสามารถจะเป็นสามอันใหม่ที่คุณไม่ได้มาในรอบเมื่อกี้แน่นอนนะครับ แต่ว่ามันสามารถวนกันไปมาได้ แค่ไม่ได้ติดกัน อันนี้ครับผมชอบมากๆ เพราะว่า มันเป็นข้อดีของระบบที่แบบเราสามารถลุ้นได้ตลอดเวลาทุกรอบอะครับผม ถ้าคุณใส่ผลไม้เข้าไปให้กับตัวละครไหน มันจะมีความเอ๊ะ มันจะมีความสงสัย อยากรู้อยากเห็นว่ามันจะมี power up หรือว่า buff อะไรมาให้เลือก สาม อันใช่ไหมครับ ซึ่งความสนุกของ TFT คือความไม่รู้อะไรเลยครับ แบบความเอ๊ะเอ๋ความแบบงงๆ ความแบบกาชากาชาใช่ไหมฮะ เราชอบเปิดกาชาใช่ไหมครับผม ผมเสพติดการเปิดกาชามาก เพราะว่าผมไม่รู้ว่ากล่องต่อไปหรือว่ากาชาต่อไปมันจะมีอะไร ซึ่ง TFT ครับได้ใช้มาตั้งแต่เซตหก ในเรื่องของ Augment แล้วครับ ที่ทุกเกมคุณจะมีความสามารถที่อาจจะให้เงินให้ตังค์ให้แบบไอเทม buff ความสามารถต่างๆ ซึ่งมีทั้ง สองขีดหนึ่ง สามขีดสอง และ สี่ขีดสอง ใช่ไหมครับ ซึ่งระบบ Augment เป็นระบบที่เรียกว่าดีที่สุดของ TFT เลยก็ว่าได้ เพราะว่าอยู่ตั้งแต่เซตหกยาวๆถึงปัจจุบันเลยใช่ไหมครับผม ซึ่งระบบ Power Up เนี่ยครับก็เป็นคล้ายๆกับระบบนั้นที่แบบเราไม่รู้ว่าเราจะได้อะไร เรามีสิทธิ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เราไม่ต้องโดนล็อกอยู่แค่ความสามารถที่เกมมันสุ่มมาให้ใช่ไหมครับ แบบของ TFT Set สิบสาม Anomaly ผมต้องลุ้นว่าผมจะมีตังพอไหมในการสุ่มไปเรื่อยๆ หาอันที่ใช่ ผมต้องลุ้นว่ามันจะออกมาหรือเปล่าด้วยไหม ถ้าไม่ออกปั๊บเกมพังได้เลย เพราะว่าผมอาจจะมีอะไรที่แบบไม่ชอบ แล้วก็คนอื่นอาจจะได้อะไรที่ดีไปแล้ว เช่นพวกแบบที่มันได้ตราหรือแบบต้องทำให้ตัวละครหนึ่งบาทสามดาวกลายเป็นหนึ่งบาทสี่ดาว อันนี้เป็นข้อเสียของ Anomaly เลยครับ ก็คือมันต้องใช้ตังค์และแบบบางครั้งมันก็ไม่ออก เพราะมีการปรับให้มันออกซ้ำได้แล้ว ระบบ Power Up เนี่ยครับถือว่าทำได้ดีมากๆ ตรงที่แบบ มันจะมีบางอันที่ผมต้องการให้กับตัวละครบางตัว เช่นมีคนบอกว่าเคสลินถ้าแยกล่างเป็นเคสลินสองตัว มันจะได้ของด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็ตีเบาลงนิดนึง มันจะคุ้มมากๆพี่บุ๊กซึ่งผมก็สามารถแบบป้อนขึ้นมา สาม อันไม่เจอก็สามารถถอดแล้วก็ป้อนเข้าไปใหม่ แล้วก็เจอมันสนุกตรงที่แบบคุณมีโอกาสในการควบคุมระบบเกมมากขึ้นนะฮะ มากกว่าระบบ Anomaly มากกว่าระบบ Charm ที่อาจจะมาทุกรอบก็จริง แต่ว่ามันก็สุ่มอยู่ดี และมันใช้ตังค์ด้วย ผมชอบที่ระบบเกมของเซตนี้ครับ ไม่ยุ่งกับตังค์คุณนะฮะ ระบบที่ผ่านมาอาจจะแบบมีใช้ตังค์มีเพิ่มตังค์อะไรประมาณนี้ แต่ผมชอบที่แบบผลไม้ power up ผมสามารถให้ตัวอะไรก็ได้ อันนี้ไม่ข้อดี ผมสามารถถอดเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้ามีผลไม้ปีศาจ ผมสามารถเลือกหนึ่งในสามได้เลยใช่ไหมครับผม ซึ่งใน พี บี อี มันบั๊กไม่ขึ้นแล้วบางครั้งมันจะยาก แต่ว่าในเซิร์ฟจริงมีให้เลือกสามอันแน่นอนใช่ไหมครับ ผมชอบความที่แบบผมไม่รู้ว่ามันจะได้อะไร และมันจะมีอะไรแปลกๆไหม ชื่อมันจะเบียวๆขนาดไหนไหม และไม่ใช่แค่นั้นครับ มันมีผลไม้ที่ buff พวกตัวละครเฉพาะตัวด้วยหรือเฉพาะเผ่าด้วย เช่นแบบอาจจะบอกให้เกวนมีเข็มมากขึ้น วาระใช้มานาในการยิงธนูน้อยลง หรืออาจจะเป็นพวกเผ่าที่ Star Guardian จะได้รับ buff จาก Star Guardian มากขึ้น มันดูมีอะไรมากมายให้ป้อนนะฮะ และข้อดีคือผมสามารถป้อนกองหน้าได้เอฟเฟกต์กองหน้า ป้อนกองหลังได้เอฟเฟกต์กองหลัง และผมมี สอง ลูกด้วยอย่างน้อยในเกมหนึ่ง ผมสามารถให้กองหน้าอันหนึ่งให้กองหลังอันหนึ่ง ถ้าบางทีมบาง comp กองหน้าหนามาก อาจจะป้อนผลไม้ให้ buff ตัวละครกองหลัง สอง ตัวก็ได้ พี่บุ๊กเมื่อกี้พี่พูดว่าอย่างน้อย ใช่ครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือยังนะฮะ แต่ว่ามันมี ของ Crystal Gambit ที่ให้ผลไม้ลูกที่ สาม ด้วยครับผม ซึ่งเนี่ยมันเป็นระบบเกมที่ดีมากแล้วเอาจริงอยากให้มี Augment ที่ให้ผลไม้ลูกที่ สาม และเป็นสีรุ้งไปด้วย และถือว่าแทนที่ Augment รุ้งอันหนึงไปเลย มันน่าจะสนุกมากเลยหรืออาจจะโกงไปเลยก็ว่าได้นะครับผม ผมชอบระบบนี้มากตรงที่มันยืดหยุ่นนะคุณไม่จำเป็นต้องดวงซวยต้องล็อกอยู่กับอันห่วยๆ คุณไม่จำเป็นต้องซวยเข้าไปใหญ่เพราะว่าคุณต้องการของ damage แต่คุณได้ของแท้งมันมีการล็อก roll ให้ใช่ไหมฮะ แล้วก็มันเป็นการใช้ระบบ roll ตัวละครที่เพิ่มมาใหม่ได้ดีมาก คุณไม่ต้องสนอะไรเลย เรื่องระบบ roll ตัวละครใหม่ มันมีแบบตัวตีไกลตัว fighter ตัวแท้งงงหมดแล้ว เกมมันจะมีส่วนเปลี่ยนในพวกไอเทมกับพวกเนี่ยครับที่ power up มันรู้เลยว่าตัวละครนี้เป็นตีไกลต้องเป็น power up ตีไกล ตัวละครนี้เป็นแท้งให้เป็น power up แท้งนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับผมมีมากมายมากๆ ข้อเสียคือที่เขาอาจจะปรับมาแหละคือมันเพิ่มงานในแต่ละรอบอะครับผม มีตานึงที่ผมต้องเล่น Crystal Gambit ใช่ไหมครับ เผ่ารวยในเซตนี้ ซึ่งผมต้องการเปลี่ยนบอร์ด ผมจะได้ตังค์ในตาต่อไปละ แล้วก็ผมรู้ว่าผมจะได้ตังค์ ผมต้องเอ่อรู้หน้าที่ว่าผมต้องขายบอร์ด ต้องหยิบของที่มันให้มาใน Crystal Gambit ต้องซื้อตัวละคร ต้องสุ่มตัวละคร ต้องลงตัวละคร ต้องใส่ไอเทม ต้องผสมไอเทม แล้วก็ต้องเอาผลไม้ยัดเข้าไป ต้องเลือก buff เอาผลไม้ที่สองยัดเข้าไป แล้วก็เลือก buff มันเพิ่มงานในแต่ละรอบมากครับผม แล้วก็ปัญหาที่จะมีบ่อยคือ ผมเสียเวลาในการปรับบอร์ด เปลี่ยนไอเทม ผสมไอเทมอะไรเงี้ย มันก็เริ่มเกมไปแล้ว ซึ่งในตอนแรกในช่วง พี บี อี แรกๆ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะเปลี่ยนแล้วแหละครับ ผมไม่สามารถใส่ผลไม้ในเกมได้ ซึ่งข้อเสียคือผมจะเสียเปรียบ ผมจะเสียเปรียบในการต่อสู้รอบต่อไป แต่เหมือนมีคนดูบอกว่ามันเหมือนจะปรับมาแล้วนะครับ แต่ผมเริ่มชินไปแล้ว หลังจากนี้คือทุกอย่างผมจะใส่ผลไม้ก่อน แต่ว่าบางผลไม้มันจะอาจจะทำงานตอนเริ่ม fight อะไรเงี้ยฮะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะสามารถป้อนตอนเริ่มเกมได้ทุกอันหรือเปล่า แต่ว่าการที่เราสามารถใส่ตอนเริ่มเกมไปแล้วเนี่ย ถือว่าโอเคครับ เพราะว่าไม่งั้นเขาต้องเพิ่มเวลาในแต่ละรอบ ซึ่งบางครั้งอาจจะทำให้บางรอบนานเกินไป TFT ครับ ยิ่งนานอาจจะยิ่งน่าเบื่อ เพราะว่าแบบแต่ละรอบมันอาจจะแบบครึ่งชั่วโมง สี่สิบนาที up อะไรเงี้ยครับเขาเลยมีการปรับเวลาในแต่ละรอบ แต่ว่าพอผลไม้ปีศาจมาปั๊บรู้สึกว่าแบบมือเป็นลิงเลยฮะ ผมชอบระบบผลไม้ปีศาจหรือว่าผลไม้ power up แล้วแต่คุณจะเรียกมาก และผมตื่นเต้นว่าในอนาคตเขาจะเพิ่มอะไรมาไหม เพราะว่าเขาสามารถเอาวันที่แบบน่าเบื่อออก อันที่คนหยิบน้อยออก เอาอันใหม่เพิ่มเข้ามาก็ได้ มันก็จะเป็นการลุ้นว่า อุ้ย patch นี้ผลไม้มี buff ใหม่ให้กับเผ่านี้ให้กับตัวละครแนวนี้ มันก็เพิ่มความน่าตื่นเต้นในระยะ สี่ เดือน ก่อนเข้าสู่ TFT เซตต่อไปด้วยนะครับผม เรามาดูที่ระบบตัวละครนะครับ เอาจริงระบบตัวละครเซตนี้ในเรื่องของคอนเซปต์มันผ่านนะ คือคอนเซปต์แอนิเมะ หลายคนสงสัยว่ามันจะเป็นแอนิเมะยังไงครับ ก็อย่างแรกเลยครับ เขาปรับลายเส้นให้ตัวละครทุกตัวมันดูเป็นการ์ตูนขึ้นใช่ไหมครับ มีกรอบหนาๆ แล้วก็แบบมีสีฉูดฉาด ซึ่งมันดีมาก และนะครับในเรื่องของ skin อันนี้ผมให้ผ่านนะ เรามีธีมโรงเรียน เรามีธีมนักมวยปล้ำหุ่นยนต์มี ใช่ไหมครับ แนวพวกแบบอนิเมะกันดั้มอะไรอย่างนี้ Star Guardian มาแบบแนวเซเลอร์มูนแนวเป็น Mighty Mech ที่แบบก็เป็นเหมือนกับพวกคาเมนไรเดอร์ด้วยก่อนที่จะรวมหุ่นยนต์แล้วก็เป็น Power Ranger ด้วยแม่งเป็นหมดเลยฮะ มีมวยปล้ำใช่ไหมครับ แล้วก็แบบมี Monster Trainer ที่เป็นโปเกมอน เรามีเลดที่อาจจะเป็นแบบพวกเท่ๆแหละ แต่ก็เอาจริงทีมงานชอบใช้แซก skin นี้มากกว่าเพราะเห็นหลายรอบมาก มีตัวละครรับเชิญนะครับ อย่างเป็นโคบุโกะ มี skin รับเชิญมาจาก Wild Rift แล้วก็มี skin ที่ทีมงานทำมาเองด้วยนะครับ เช่นหลายตัวใน skin ของ Mighty Mech Kamen Rider แล้วก็แบบแต่ละเผ่ามันเหมือนกับแบบมี comp มากมายเลยครับ Monster Trainer มี สาม ตัวคุณก็อาจจะ สาม comp แล้วใช่ไหมฮะ พวกแบบ Duelist พวกแบบ Star Guardian ที่แบบใส่แบบทีละตัวทีละตัวก็เข้า comp ได้หมดเลย comp ดูเยอะมากๆอ่ะแต่ว่าแน่นอนตอนที่เปิดเซิร์ฟมา comp เก่งๆอาจจะไม่ได้มีเยอะครับ แต่คือผมชอบตัวละครเซตนี้มากๆ skill มีการใช้อันเดิมๆเยอะ แต่ว่าหลาย skill เป็น skill ที่แบบง่ายๆครับ เช่นสเวนบวกเลือด damage รอบๆ เป็น skill ที่เก่งและดี แล้วก็อาจจะแบบมีพวกแบบ skin ซ้ำๆอาจจะเป็นแซกกระโดดไปกระโดดมาของที่มันเป็นแบบอ่าแซก hero augment ซิกปาระเบิดอะไรเงี้ยครับ skill เดิมๆอาจจะเยอะ แต่ว่าแบบก็ไม่ได้ถึงกับ reuse recycle เท่ากับเซตที่ผ่านมานะฮะ ผมเลยรู้สึกว่าเซตนี้มีการใช้พวกอะไรเก่าๆบ้างพอสมควร เลยแอบจะแถให้ว่าเซตต่อไปมันจะใหญ่มากเขาเลยอาจจะเอาทีมงานเซตนี้ไป พอสมควรก็เป็นได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ตัวละคร skin ดีและสวย โดยเฉพาะแอดคริสโตแกมบิดผมสวยมาก มันสวยมากๆเลยทำไมไม่เอามาขายในเกมในลีกธรรมดา มันมีแต่ใน Wild Rift แล้วมันสวยมาก ผมรู้สึกดีทุกครั้งที่เล่นแอดในบอร์ด แต่ว่าทุกครั้งที่เล่นแอดพับผมไม่รู้ว่าเราจะเล่น comp อะไรนอกจาก Duelist กับคริสตัลแกมบิดนะฮะแอดมันคงเป็น sniper มากเลยอะ skin ดูดีมากครับผมแล้วก็มีการตัวละมีการใส่ concept ตัวละครลับอย่างเอโคนะครับที่จะเป็น ตัวละครที่มาจากออกเมนลุงอีเซไคเรามีตัวละคร ห้า บาท เก้า ตัว ซึ่งหนึ่งในนั้นเอโคจะเป็นตัวละครลับที่ไม่ได้มีขายใน shop ตั้งแต่แรกด้วยนะครับผม concept ตัวละครผมให้ผ่านนะครับสีชูชาดมีการย้อมสีย้อมแมวนักมวยปล้ำมันจะเหลืองๆถ้าเป็นแบบคริสตัลแกบิดก็จะฟ้าไปเลยใช่ไหมครับ Battle Academia ก็จะเป็นแดงๆผมว่าคนที่ไม่เคยเล่นลีกมาก่อนก็น่าจะชอบนะเพราะว่าอุ๊ยเราต้องการจะเล่น comp แบบฟรุ้งฟริ้งอย่างแบบ Star Guardian เราจะไปคอมเมนไรเดอร์เท่ๆอย่าง Mighty Mech มันดูมีอะไรสำหรับทุกคนนะครับแล้วก็ต้องมาดูว่าแต่ละเผ่ามันจะเก่งพอๆกันไหมแต่ว่าแผ่นแรกๆของเซตใหม่ครับมันจะมีความสมดุลและความมะเร็งบ้างและอาจจะช่วงกลางๆเซตอาจจะ drop หลังๆอาจจะดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม เอาจริงก็มีหลักๆประมาณนี้เลยนะครับมันมี skin พวก skin ลิเลียที่เป็น Spirit Blossom มันมีอาริ Spirit Blossom ยี่สิบห้าเหรียญมีเทรดตัวสูงที่ skin Country ซึ่งผมเสียดายมากๆที่เขาไม่ทำเป็น skin เทรดที่แบบเหมือนกับแบบเป็น เอ็ม ซี เป็นพิธีกรในของทัวร์นาเมนต์เซตสิบห้านี้ครับผม เราจะพูดในเรื่องของกาชากันบ้างแล้วกันนะครับ อันนี้ขอเตือนมันจะเป็นการบ่นซะมากกว่าการเมาส์แล้วครับ ผมชอบที่กาชามันสวยนะ แล้วก็ผมชอบลิเลียมาก ผมชอบ map Spirit Blossom มาก แต่ผมแอบเสียดายที่มันไม่ได้มีความเชื่อมต่อกับเซตสิบห้าทันทีอะครับณตอนนี้ ปกติ skin มันจะแบบมีหลากหลาย แต่ว่า skin ชุดแรกของแต่ละเซตมันจะเกี่ยวกับของแบบเซตนั้นนะครับ ที่แบบเรามีแบบมีแผนที่ Cyber City เรามี map Arcane เรามีตัวละครที่เกี่ยวกับเซตนั้นเลย แล้วค่อยแบบอาจจะเป็น skin แปลกๆที่ไม่เกี่ยวกับเซตทีหลัง แต่ว่านี่ครับเรามี Spirit Blossom ที่ไม่ได้มีเผ่า Spirit Blossom มันเลยไม่มียูนาละใส่ชุด Spirit Blossom ว่ายน้ำเราเลยไม่ได้แบบมีความเกี่ยวข้องทันทีเลยครับผม ซึ่ง ยี่สิบห้า เหรียญอาลีอันนี้ตัวดีเลยครับ อันนี้บอกก่อนผมดีใจมากๆถ้าคุณชอบ และผมก็จะ happy กับคุณถ้าคุณชอบ skin อาลีนะครับ แต่ว่ามันแพงเกินไปหน่อย อันนี้คือพูดจากใจจริงเพราะว่าเราเป็นลูกค้าใช่ไหม ราคานี้ครับแปลเป็นเงินไทยประมาณ เก้าพัน กว่าบาท ซึ่งอันนี้คือคุณโชคร้ายมากๆ แล้วคุณต้องแบบแลกเหรียญยี่สิบห้า เหรียญนะฮะ คุณอาจจะมีโอกาสโชคดีเปิดมันจะได้กาชา ซึ่งคุณจะคุ้มมากครับผม ทุกกาชาในปัจจุบันเปิดได้จากกล่องที่แบบออกเป็นสีอ่าเป็นสีม่วงป่ะหรือแบบเป็นสีทองอะไรเงี้ยมันจะคุ้มที่สุดแหละครับการที่คุณไม่ต้องเอาเหรียญไปแลกอ่ะมันคุ้มมากแต่ว่าถ้าใครเอาเหรียญไปแลกก็ถือว่าแบบปกติอยู่แต่ว่าถ้าคุณเปิดอะไรไม่ได้เลยแล้วคุณต้องเอาเหรียญจากที่มันเป็นขั้นๆที่มันจะวนไปวนมาเป็นเหรียญการันตีเหรียญอันนี้ขาดทุนแน่นอนนะครับ skin ของอาลีไม่ค่อยคุ้มเลยครับผม skin นี้ครับมันดูแบบมีอาลีสองร่างแต่ว่าอาลีอีกร่างหนึ่งมาตอนกด emote เท่านั้นคุณไม่ได้สามารถมีลูกเล่นในการเปลี่ยนตัวละครไปมาคุณไม่ได้มีลูกเล่นในการอะไรเลยและราคาประมาณเกือบแบบ หนึ่งหมื่น บาทคุณแทบทำอะไรไม่ได้เพิ่มเลยครับผมมันมีเอฟเฟกต์ฟุ้งฟริ้งมันมีความ rare ขึ้นมาอวดคนอื่นมันมีท่าไม้ตายที่เปลี่ยนไปแต่เราต้องยอมรับจริงๆว่ามันไม่ได้คุ้มกับราคายี่สิบห้าเหรียญหรือว่า หนึ่งหมื่น บาทนะฮะยี่สิบห้าเหรียญคุณสามารถซื้อตัวละครจิบิหรือว่าตัวละครแบบสิบเหรียญได้สองตัวแล้วคุณเหลือห้าเหรียญไปซื้อบูมไปซื้อแบบวาร์ปที่มันเพิ่มเข้ามาด้วยฮะคุณไม่ค่อยคุ้มกับการที่จะแลกยี่สิบห้าเหรียญเท่าไหร่แต่แน่นอนมันสวยและมันสวยมากและผมอยากได้มากแต่มันไม่คุ้มเลยฮะและ skin ที่มันราคาเนี้ยอีกเกมหนึ่งอ่ะ Golden Spatula เขาทำได้สวยและคุ้มมากโดยเฉพาะเคลที่เป็นตัวสูงที่ไม่ได้เป็น skin ที่อยู่ในลีกมาก่อนเป็น skin ที่แบบทำมาใหม่เองแล้วก็แบบสวยเองมีท่าไม้ตายที่นานและดีมีการเปลี่ยนร่างและมีบูมมาเฉพาะมันอาจจะไม่แฟร์ที่เปรียบเทียบกับอีกเกมหนึ่งแต่แบบในเมื่อเรามีเกมสองเกมเป็นคู่แข่งกันแล้วครับมันง่ายในการเปรียบเทียบมากโดยเฉพาะตัวละครตัวสูงผมโคตรโมโหและโคตรไม่เข้าใจเลยว่าเรามีเทรชที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องโดยตรงใน TFT TFT ในเรื่องไม่ได้ถึงกับแบบจ๋าอะไรดีขนาดนั้นนะฮะแต่เรามี skin เทรชที่เหมือนกับเป็น skin ที่เอามาจาก Wild Rift มันขึ้นใน trailer มันขึ้นในปกเกมมันอยู่ในเกมด้วยซ้ำตอนเริ่มที่เหมือนกับคอนเซปต์ในเรื่องคือวิสเกอร์ที่เป็น Little Legend แมวกับเทรชมันจะจัดทัวร์นาเมนต์อนิเมะกันเพื่อใครจะเป็นอนิเมะอันดับหนึ่ง มันดูมีเนื้อเรื่องของมัน แต่ทำไมถึงไม่เอา skin Thresh อันนั้น มาขายเป็น Thresh ตัวสูง และมึงยังเอา skin Thresh ที่เป็น country ประมาณ ห้า เซตที่แล้ว มันไม่เกี่ยวอะไรกับเซตนี้เราไม่ได้เป็น Country Road เราไม่ได้มีธีม country skin High Noon Thresh คาวบอยมันไม่เกี่ยว มันสวยใช่ แต่อย่าลืมมันคือเอา skin โมเดลในลีกมาปรับนิดเดียวแล้วก็เป็นตัวละคร Unbound ตัวสูง ราคา สิบ เหรียญเท่ากับตัวละครจีบีทั่วไป ผมไม่ได้ไม่ชอบตัวละครตัวสูงหรือว่า Unbound ขนาดนั้น ผมแค่ไม่ชอบที่มันใช้ skin เดียวกับใน League of Legends และมันเหมือนกับแบบมันไม่คุ้มเพราะว่าเขาแค่เอาโมเดลเดิมมาปรับใหม่ มันสวยกว่าในเกมลีกบางตัวอีกครับ เพราะว่าโมเดลมันดีขึ้น แต่ว่ามันก็เหมือนกับแค่ Control C Control V แปะเป็น Thresh แบบ High Noon จาก League of Legends นะฮะ ทั้งทั้งที่มันมี skin ที่มี Thresh ที่เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเซตสิบห้า skin Thresh อันนี้ไม่ได้อยู่ใน League of Legends อยู่มันอยู่ใน Wild Rift ทำไมไม่เอามาขาย และมันก็ไม่ได้เป็นตัวละครในเกมด้วยซ้ำ Thresh อันเนี้ยครับไม่ได้เกี่ยวกับในตัวละคร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บาทเลย นอกจากมันจะเพิ่มมาทีหลัง อาจจะเป็นแบบเอโคที่เป็น augment ของมัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้มาตอนเริ่มเซตก็แปลกๆ อาจจะเป็น หก บาทแล้วก็เละเทะกันอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้ รู้สึกผมไม่เข้าใจ เพราะว่าถ้าแบบผมเล่นเซตนี้เยอะ ผมเห็น Thresh ตัวนี้ตลอดเวลา มันก็มีความรู้สึกว่าอยากได้บ้าง skin นี้สวยแล้วก็แบบอาจจะแบบไม่ได้อยู่ในลีกแล้วรู้สึกว่ามันแบบมันดู unique แต่เขากลับขาย Thresh skin ที่ไม่เกี่ยวแล้วแบบ มันมันดูไม่คุ้มเพราะว่ามันราคา สิบ เหรียญแล้วคุณได้โมเดลในลีกมาใช้ใน TFT อะครับ แล้วก็มันเสียดายโอกาสมาก ๆ เลยอะผมเสียดายมากที่เขาไม่เอา Thresh แล้วแล้วเราจะเอาแล้วเขาจะเอา skin Thresh มาเป็นพิธีกร หรือว่าเกี่ยวกับในในเรื่องเซตนี้ทำไม ในเมื่อตัวละครก็ไม่ใช่ ของกาชาก็ไม่ใช่ แล้วแล้วมีทำไม ก็เลยแบบนั้นแหละครับ และบวกกับการที่มันเป็น Spirit Blossom อีก ก็เลยอาจจะ feel แบบคนละ feel กัน ตอนแรกผมนึกว่ามันจะมีธีม Spirit Blossom เป็นเผ่าด้วยซ้ำ เพราะว่าแบบเราดูแบบมีลิเลีย Spirit Blossom มีอาริ Spirit Blossom Prestige มี map Spirit Blossom คือทีมงานเซตนี้มันเอามาจากเซตสิบเอ็ด ด้วย ซึ่งก็เป็นเผ่า Spirit Blossom หรือเผ่า Fade ผมแอบพูดเล่นๆว่าเขาทำไม่ทันขายเซตสิบเอ็ด แล้วเลยมาขายต่อในเซตนี้หรือเปล่า ผมเสียดายที่เราไม่ได้มี skin หุ่นยนต์เท่ๆ เราไม่ได้มี skin แบบเบียวๆ นักมวยปล้ำอะไรอย่างนี้ เป็นจิบินักมวยปล้ำ เป็นนักมวยปล้ำมุนโดจิบิหรือเป็นบรอมที่ท่าไม่ตายมันน่าจะเท่มาก มุนโดปาเก้าอี้ หรือว่า Star Guardian ก็ได้ที่แบบเรามีตัวละคร Star Guardian เยอะแล้วแหละ แต่ว่าก็อาจจะมี Star Guardian เซราฟิน อาจจะมี Star Guardian จิงใช่ไหมทำเป็น skin มาขาย มันไม่มี skin ไหนเกี่ยวกับเซตนี้เลยครับ ไม่มีเลย <laughs> skin ขายไม่มีเกี่ยวเลยเลย นอกจากของที่อยู่ใน Battle Pass แต่ว่า Battle Pass มันเกี่ยวอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะตามธีมแน่นอน แต่แค่ผมเสียดายที่ของกาชามันไม่ตรงสักอันหนึ่งเลยมากกว่าฮะ นี่ครับก็เป็นรีวิวเซตนี้สั้นๆแล้วกันนะครับ สรุปโดยรวมผมชอบคอนเซปต์ธีมมันนะ ไม่เกี่ยวกับกาชาเนาะผมชอบ meta คร่าวๆแล้วกันแน่นอนครับ เรายังไม่ได้เล่นวันจริง จนกว่าจะถึงวันจริง meta มันจะไม่ออก มีการ nerf การ buff การปรับ quest สีรุ้งตลอดเวลา ตอนนี้เล่นเอาสนุกไปก่อนนะครับ เพราะว่านี่คือช่วงเดียวที่มึงจะ enjoy ได้ พอเปิดเซิร์ฟจริงๆมามันจะแบบมีเว็บบอก meta ช่องเราก็จะมี guide comp ให้ คุณจะต้องแบบมีเล่นตาม meta แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันจะไม่ได้มีโอกาสได้ใช้แบบความคิดสร้างสรรค์ในการผสมของแปลกๆละ ช่วงนี้ครับเล่นให้หนุกที่สุด อะไรเวอร์ๆเล่นไปเลย อะไรกากๆก็ลองเล่นดูอะไรอย่างนี้ครับผมเดี๋ยวมันจะปรับทุกวัน รอดูวันท้ายๆของเซิร์ฟทดสอบอะครับ มันจะเป็นมันจะเป็น meta จริงๆมากขึ้น เพราะว่าเขาจะเอาไปใช้เป็น meta ตอนเปิดเซตใช่ไหมครับผม เล่นเอาหนุกไปก่อนครับ ไม่ต้องสนว่าอะไรเก่งไม่เก่ง เพราะว่าเดี๋ยวพอเปิดเซิร์ฟมาเราก็จะมีอะไรให้เล่นตามอยู่ดีอะไรเงี้ยครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นมะเร็งอะไรอย่างนี้เราก็ต้องเล่นมะเร็งถ้าจะ rank up แต่ว่าใน TFT ถ้าคุณเล่นเอา rank มันอาจจะสนุกน้อยกว่าเล่นเอามันอยู่แล้วแหละครับผมนะครับคอนเซ็ปต์ผมชอบมากๆ ระบบผลไม้ผมชอบ แล้วก็ตัวละคร หนึ่ง สอง สาม บาท สี่ บาท ห้า บาท ดูมีเล่นได้หมดทุกตัวเลยนะครับ แล้วแต่ buff แล้วแต่ nerf ใช่ไหม แล้วคุณล่ะครับคิดไงกับ TFT เซตนี้นะครับผมชอบไหมชอบกับ สิบสี่ไหม เป็นเซตที่ชอบที่สุดเลยไหม มีใครมาเล่นเซตนี้บ้าง ชอบระบบเกมนี้โดยรวมไหมครับผมเพราะเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนทุก สี่ เดือน และมีอะไรที่ไม่ชอบณตอนนี้บ้างนะครับเผื่อจะเป็น feedback ให้ทีมงานต่อไปในอนาคตนะครับหากคุณต้องการดูคอนเทนต์ TFT เซตนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยและกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นไกด์คลิปแปลกๆ ตลกๆแหว่งๆ ที่ช่องเราด้วยนะครับผมนี่ครับ zalvo ลาไปก่อน บ๊ายบาย